เรียนคณะกรรมการประเมินมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลทั่วไป ชื่อศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลไก่คำ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ สถานที่ตั้งอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลังเดิมบ้านบ่อบูหมู่ที่สอง เป็นสถานที่ของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลไก่คำ องค์ประกอบที่หนึ่ง กลุ่มสมาชิกสถานที่ดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลไก่คำ ได้มีการทำงานที่เป็นประจักษ์สู่พี่น้องประชาชนตำบลไก่คำ นำสมาชิกคณะกรรมการเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางสำนักงานกกตจังหวัดให้เข้าร่วมดำเนินกิจกรรมทุกครั้ง มีสถานที่ดำเนินกิจกรรมในชุมชนโดยใช้ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลไก่คำ เป็นที่ประสานงานประชุมวางแผนดำเนินกิจกรรมและสรุปผลการดำเนินงาน และยังเป็นศูนย์ข้อมูลเพื่อเรียนรู้ประชาธิปไตยชุมชน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลไก่คำ มีการประชาสัมพันธ์ผลงานของสสปชต และงานส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชนผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก องค์ประกอบที่สอง กรรมการ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลไก่คำมีการแต่งตั้งมอบหมายงานตามคำสั่งของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดอำนาจเจริญให้ปฏิบัติหน้าที่ตามพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายและปฏิบัติงานเต็มความสามารถ มีการประชุมคณะกรรมการอย่างต่อเนื่อง มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง เช่นการเดินรณรงค์การเลือกตั้ง การเข้ารับเป็นผู้สังเกตการการเลือกตั้ง การเข้ารับเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เป็นต้น องค์ประกอบที่สาม กฎกติกาข้อตกลงในการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นลายลักษณ์อักษร มีการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อร่วมมือจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง องค์ประกอบที่ห้า กิจกรรม ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลไก่คำได้มีการจัดทำแผนงานโครงการของสสปชต ตามที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ดำเนินการให้สมาชิกเข้ารับการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชนให้มีความรู้ตระหนักและให้ความสำคัญกับไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง ดำเนินการแก้ไขปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยประชาสัมพันธ์และให้ความรู้ที่ถูกต้องในการรักษาสิทธิ์ของตนให้ความรู้เกี่ยวกับบทลงโทษและความเสียหายที่จะเกิดขึ้นหากมีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งในแต่ละครั้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียงโดยรณรงค์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์และเฝ้าระวังไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาด้วยความมุ่งมั่นในการทำงานความเสียสละของคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลไก่คำ ทำให้ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติในการปฏิบัติงาน ซึ่งมีสถิติจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจและสมาชิกอบจ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด มากที่สุด เป็นอันดับที่ สาม ในระดับจังหวัดอำนาจเจริญ โดยได้รับมอบเกียรติบัตรจากนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องประชุมพญานาครินทร์ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ